ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อเซียนหนองคาย แต่ว่างวดถัดไปนั่นเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งจะหลุดงวดนี้นะงวดที่ผ่านมานี่นะพี่น้อง ครับเมื่อวันที่2เนาะพี่น้อง2 มกราคม 69ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง837 706ครับเลขล่างก็ออก16เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายไปอยู่หลักแสนพุ่นเด้อพี่น้องเด้อหลักหมื่นหลักแสนพุ่นนะ <laughs> 8338นี่นะครับ2 มกราคม 2569รัฐบาลไทยเซียนหนองคาย บนล่างวิ่ง3กับ4บ่มาจักโตเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุด31 41วัดเลขวิ่งเพิ่นหลุดเนาะพี่น้องเนาะ3กับ4บ่มาจักตัววันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ รัฐบาลไทย ครับเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งพี่น้อง 5กับ7นะครับ5กับ7เน้นที่7นะครับ ครับส่วน จับคู่ได้พี่น้อง 05 45 65นะครับ 07 47 67นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับเน้นติด7เด้อพี่น้องเนาะ ครับเลข3ตัวพี่น้อง 247 167นะครับ ครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับวันที่ 17 มกราคม 2569เนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 7 เน้นที่ 7 พี่น้อง ครับ 05 45 65 07 47 67ครับเน้นติด 7 นะพี่น้อง 07 47 67ครับเลข 3 ตัวกับ 2 4 7 1 6 7 นะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังนะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม